วันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมาย ที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ เอยโย สวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Tank Legends ครับ ใช่แล้วท่านผู้ชมฮะ ในคลิปนี้เราจะมาขับรถถังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ประเทศเราเนี่ยค่อนข้างที่จะขยันซื้อยุทโธปกรณ์ในเรื่องของรถถังแล้วก็เรือดำน้ำเข้ามาเยอะมากๆ และก็ที่แปลกใจไปมากกว่านั้นนะครับ รถถังด้านหลังผมเนี่ยสภาพเหมือนกับรถถังประเทศบ้านเรายังไงก็ไม่รู้นะ ซึ่งสภาพมันดูแบบ noodle และใช้งานไม่ได้ <laughs> คือรถถังมันไม่ควรที่จะปลายกระบอกปืนมันสั้นขนาดนี้สิ อันนี้เนี่ยมันดูเหมือนเป็นรถถังมินิมอลซะมากๆเลยท่านผู้ชมฮะ และก็แน่นอนครับว่าคอนเซปต์ของเจ้า map นี้ก็คือจะเอารถถังไปตีกล่องครับ ก็คือคอนเซปต์ของเจ้า map นี้เนี่ยผมอาจจะเคยเล่นที่ไหนมาแล้วสัก map หนึ่งแหละแต่ผมจำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าทิ้งมันไปแล้วกัน เดี๋ยวในวันนี้เราจะมารื้อฟื้นการเล่นแมป Tank Legends กันในวันนี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าคอนเซปต์กับชื่อ map มันบอกขนาดนี้แล้วนะครับพระเอกของเจ้า map นี้ก็คือรถถังท่านผู้ชมฮะซึ่งเราสามารถที่จะเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็อัปเกรดรถถังไปเรื่อยๆได้ครับ ซึ่งวิธีการที่จะอัปเกรดเนี่ยเราก็ต้องเอารถถังเนี่ยมาตีกล่องครับ เมื่อตีกล่องเนี่ยเราก็จะได้ในเรื่องของเพชรแล้วก็เงินมาท่านผู้ชมฮะสังเกตที่มุมขวานะครับก็จะมีในเรื่องของเพชรแล้วก็เงิน ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเลย ส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะมี hoverboard แล้วก็ rebirth แล้วก็นิ teleport ซึ่งมีดินแดนค่อนข้างที่จะหลายดินแดนอยู่แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้ ผมจะสามารถปลดล็อกดินแดนสุดท้ายได้หรือเปล่านะครับ ส่วนนี้เป็นเรื่องของร้านค้าเดี๋ยวค่อยแวะกลับมาแล้วกันนะ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเมื่อเราทำการโจมตีกล่องจนแตกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ในเรื่องของเงินมา ซึ่งตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 8 น้อยจังเลยรอตีกล่องที่ 2 หน่อยสิ กล่องที่ 2 ได้เงินเท่าไหร่ น้อยมากโอ้เดี๋ยวก่อนหน้าอะไรอ่ะ เดี๋ยว bro <laughs> เดี๋ยวนะตะกี้นี้มีทั้งฟรีเซอร์ มีทั้งพิคาโล มีอะไรเต็มไปหมดเลยไม่รู้อ่ะ มันคือสัตว์เลี้ยงเหรอ เจ้าแบบนี้มีสัตว์เลี้ยงเป็นอนิเมะด้วย โอ้โหโว้ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวนะทำไม <laughs> สัตว์เลี้ยงนายดู OP จังเลยเพื่อน โอ้โห อย่างนี้ต้องไปหามาสักตัวแล้ว ซึ่งเจ้าแบบนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของร้านค้าด้วยท่านผู้ชมฮะ เราก็จะเห็นร้านค้าที่น่าสนใจเนี่ยทั้งหมด 3 ร้านครับ ซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นในเรื่องของร้านค้าแรงส่วนตรงนี้เป็นร้านค้าอะไรเอ่ยไหนขอดูหน่อยสิ น่าจะเป็นรถถังหรือเปล่า ไม่ท่านผู้ชมมันไม่ใช่รถถังนะ เอ๊ะหรือมันคือรถถังอ่ะ มันคือแรงแล้วก็ เดี๋ยวนะมันคือร้านค้ามันคืออะไรกันแน่ อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของรถถังนะครับ แล้วก็นี่เป็นการอัปเกรดท่านผู้ชมฮะสามารถที่จะอัปเกรดเงินคูณ2 damage คูณ2 gem คูณ2 Walk Speed Attack Time ได้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะอัปเกรดได้หลายอย่างมากๆ แต่ว่าการอัปเกรดเนี่ยต้องใช้เพชรในการอัปเกรดนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เพชรเลยนะ ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของร้านค้าอัปเกรดสัตว์เลี้ยงเราฮะ เราสามารถที่จะอัปเกรดสัตว์เลี้ยงเราได้ด้วยเพชรด้วย โอ้ อันนี้น่าสนใจ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เจ้า map นี้มี rank ซะด้วยสิ ไม่แน่ใจว่าในคลิปนี้ผมจะสามารถปลดล็อก rank ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าโอ้ rank แรกราคา 15 ล้าน coin ซึ่งจะทำการคูณ status 1.5 status นี่คืออะไรอะ damage เหรอ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตอนนี้ผมตีกล่องจนรู้สึกผมนั้นเบื่อหน่ายกับวิธีเล่นสายฟรีเจ้า map นี้มากๆคุณผู้ชมฮะ ในคลิปนี้ผมขออนุญาตเทพทูให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมคงจะเบื่อตายก่อนกับรถถังที่ผมมีอยู่นะตอนนี้ ก็คือถ้าเกิดผมจะไปอัปเกรดรถถังแบบสายฟรีคันแรกราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วกันนะ ผมว่ามันน่าจะราคาหลักร้อยหรือไม่ก็หลักพันไปเลย ซื้อรถถังคันที่ 2 ราคา 500 บวก damage 10 <laughs> เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่ามันเล่นยากจังเลยสายฟรีเจ้าแบบนี้เอาล่ะท่านผู้ชมฮะผมจะไม่รอแล้วครับ ผมเปิดร้านค้าก่อนเลยแล้วกันท่านผู้ชม อันดับแรกเนี่ยผมเข้ามาในร้านค้านะครับ ผมต้องพูดตรงนี้เลยว่ามันมี game pass หนึ่งอย่างที่เตะตาผมมากทั้งราคาแล้วก็ชื่อมันนะครับ Super Alien Tank ฮะรถถังเอเลี่ยนอย่างนั้นเหรอ ซึ่งเป็นรถถังที่น่าจะ OP ที่สุดในเกมนี้นะครับ แต่ว่าราคา 6,000 Robux ต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่ซื้อครับแพงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราจะข้ามไป เราจะซื้อ game pass ที่มันจำเป็นก่อนเลยแล้วกันท่านผู้ชมฮะคูณ 2 อัปเกรดสัตว์เลี้ยงของเรา ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะ อันนี้จำเป็นกว่า เงินคูณ 2 ราคา 400 Robux game pass เจ้าแบบนี้อาจจะแพงไปหน่อยแต่ก็โอเคท่านผู้ชมฮะพอรับได้ แล้วก็ถัดไปฮะ gem คูณ 2 ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะยังหา gem ไม่ได้นะครับ แต่ก็ซื้อ gem คูณ 2 มาก่อนแล้วกัน ราคา 350 Robux ก็แพงอยู่ ส่วนนี้ฮะจำเป็นที่สุดเลย damage คูณ 2 ราคา 450 Robux ว้าวแม่เจ้ามันแพงมากๆเลยนะ แล้วก็นี่เป็นเรื่องของ Fast Attack ครับ โจมตีแบบไวขึ้นราคา 400 Robux <laughs> Game pass เจ้าแบบนี้มันจะแพงไปไหนเนี่ย hoverboard ข้ามไป เอ๊ะหรือว่าต้องซื้อนะ hoverboard อ่ะซื้อแล้วกันฮะ hoverboard เจ้า map นี้ก็ยังแพงท่านผู้ชมฮะราคา 250 Robux โอเค ส่วนที่เหลือเป็นในเรื่องของ booster ต้องซื้อสินะ แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะผมเห็นราคา booster แล้วพักก่อน <laughs> เดี๋ยวนะ 15 นาที 250 Robux ผมรู้สึกว่าเจ้า map นี้มันหิว Robux เอาซะมาก ๆ เลย ผมจะไม่ซื้อแล้วไอ้ booster เนี่ย โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> Limited Time อย่างนั้นเหรอ นี่คือโบลี่ถูกไหมมันมี status บวก 15,000 damage แล้วก็คูณเงิน 80 ฮะท่านผู้ชม คือมันค่อนข้างที่จะคูณเงินเยอะมาก และมันเป็นสัตว์เลี้ยงแบบ limited ด้วย ซื้อดีไหมอ่ะ ผมว่าอาจจะคุ้มนะ โอเค การซื้อเจ้าโบลี่มา 1 ตัวอาจจะคุ้มมากๆก็ได้ แต่ว่าราคาก็แพงเหลือเกิน 900 Robux ครับท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่ามันเป็นไข่ที่ OP มากๆ และสีเขียวขจี confirm 100%แล้วทำไมแอนิเมชันมันแปลกๆ <laughs> โอ้ เดี๋ยวตัวใหญ่มาก ทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้น และนี่คือโบลี่ท่านผู้ชมฮะตัวละครเทพทรูที่เขาบอกว่า OP นัก OP หนา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ OP ขนาดไหนนะครับ ว้าว เมื่อกี้ผม one shot เหรอ <laughs> เดี๋ยวชีวิตเปลี่ยนเมื่อมีโบลี่ ตอนนี้ผมมีเงิน500,000ท่านผู้ชมฮะโอเค1ล้านแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปอัปเกรดรถถังของเราสักหน่อยนะครับ อย่าลืมว่าเจ้าโบลี่เนี่ยมันสามารถที่จะคูณ damage ได้ถึง 80% เลยเอาละซื้อรถถังตอนนี้ผมมีเงิน1ล้าน ผมข้ามไปซื้อรถถังที่แพงเลยได้ไหมอาทิเช่นคันนี้ครับราคา 900,000 โอเค สามารถที่จะข้ามได้ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากและนี่คือรถถังที่ผมซื้อมาครับ ซึ่งหน้าตามันค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะ แต่ประเด็นก็คือเราจะหาเพชรได้จากไหนอะตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นเพชรเลยนะครับ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะผมรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เพชรแม้แต่เม็ดเดียว แต่ว่าด้านในตรงนี้เนี่ยมันมีเพชร <laughs> โซน VIP อย่างนั้นเหรอโอเคโอเคโอเค มาก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกแปลกใจมากเลยว่าทำไมมันถึงไม่ได้เพชรจากการตีกล่องปกติทั่วไป game pass VIP ราคา 400 Robux ครับ ซื้อเรียบร้อย แล้วก็โอเค ผมมีเพชรแล้วฮะจังหวะนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ควรจะหาด้วยวิธีนี้สิ มันควรที่จะหาด้วยวิธีสายฟรีทั่วไปได้สิ ถูกไหมแต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้มีกล่องรางวัลอยู่รับมาได้เพชรว้าว 29,000อู้ได้เพชรเยอะมากท่านผู้ชมฮะโอเค และเราต้องใช้เพชรในการปลดล็อกดินแดนท่านผู้ชมฮะคือสายฟรีเนี่ยหาเพชรยังไงอะโอเค แต่ผมสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนแรกได้ครับ นั่นก็คือดินแดน Desert ราคา 1,200 เพชร แล้วก็เรียบร้อย มาดินแดนใหม่ครับ ก็จะมีในเรื่องของสิ่งกีดขวางใหม่ เปลี่ยนจากกล่องเนี่ยเป็นต้นกระบองเพชรอย่างนั้นเหรอ โอเค โอเค ซึ่งเลือดเนี่ยก็เยอะนะ แต่ผมสามารถที่จะ one shot ได้อยู่ดีครับและดินแดนใหม่ก็มีไข่ฟองใหม่ แต่ว่าไข่ฟองใหม่ใช้เพชรในการสุ่ม <laughs> เอาละดูเหมือนว่าผมจะต้องกลับไป rebirth ยังไงก็ไม่รู้ และ game pass teleport ราคา 50 Robux ให้ตายสิเจ้าแบบนี้มันกะว่าจะเอาทุกเม็ดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคซื้อมาครับ แล้วก็ teleport teleport สิเพื่อน โอเค เอาล่ะ ผมจะลองอัปเกรด rank ผมดูฮะเผื่อจะมีอะไรดีขึ้น แล้วก็ซื้อ rank เรียบร้อยครับ rank ถัดไปราคา 60 billion แพงมากๆเลยและเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะการ re-rank จะทำให้เพชรแล้วก็เงินหายไป ผมลืมไปเลย <laughs> เดี๋ยวแล้วผมจะหาเพชรยังไงอะโอ้ไม่นะเบนนี่นายทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ยมันควรที่จะหาเพชรได้สิแล้วทำไมมันไม่เห็นมีเพชรเลยอะเอาล่ะท่านผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องมาฟาร์มเพชรในโซน VIP นะครับคือผมค่อนข้างที่จะงงมากๆว่าสายฟรีเนี่ยเขาหาเพชรกันยังไงเพราะว่าถ้าเกิดผมตีเจ้าต้นกระบองเพชรทั่วไปนะครับหรือว่ากล่องทั่วไปเนี่ยเราจะได้แต่เงินแต่ว่าไม่ได้เพชรมันแปลกๆนะโอเคสามารถที่จะไปดินแดนถัดไปได้ครับดินแดน snow แล้วก็ปลดล็อกเรียบร้อยและก็มาโซนนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมท่านผู้ชมฮะก็คือมันไม่มีกองเพชรครับแล้วหาเพชรสายฟรีจากไหนอะแต่เดี๋ยวก่อนนะ โอเคท่านผู้ชมฮะผมได้ทำการตรัสรู้เรียบร้อยครับก็คือถ้าเกิดเรา rebirth เราจะได้เพชรให้ตายเถอะก็ว่าทำไมเราไม่ได้เพชรจากการเล่นสายฟรีถ้าเกิดคุณอยากจะได้เพชรคุณต้อง rebirth แล้วก็โอเคผม rebirth โอ้ damn ตอนนี้ผมมีเพชร15 ล้านคือมันเยอะมากนะ15 ล้านโอเคแล้วก็ปลดล็อกดินแดน candy ดินแดนนี้ก็จะมี candy เต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวก่อนผมไม่สามารถที่จะ one shot candy อันนี้ได้เหรอเดี๋ยวนะมันชักจะดูถูกกันเกินไปละเดี๋ยวกลับไปอัปเกรดที่ spawn ก่อนฮะมาดูซิว่าเราสามารถที่จะอัปเกรดอะไรได้บ้างอาทิเช่นอัปเกรดเงินคูณ2หรือว่าอัปเกรด damage ดีก็คือหน้าต่างอัปเกรดเนี่ยต้องใช้ในเรื่องของเพชรในการอัปเกรดนะครับแต่ผมคิดว่าผมจะซื้อ rank ดีกว่าท่านผู้ชมฮะเพราะว่า rank เนี่ยคูณ status น่าจะคูณ damage ขึ้นมานะอย่าง rank ที่2ฮะคูณ damage 2.5 ราคา rank นี้60 billion ซึ่งตอนนี้ผมมี600โอเคเรียบร้อยแล้วก็ reset เหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดคุณนั้นอยากจะมีเพชรคุณก็ต้อง rebirth เอาล่ะผมรู้วิธีการเล่นของเจ้า map นี้แล้วท่านผู้ชมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมสนใจที่จะลองเปิดไข่สายฟรีของดินแดน candy ดูนะครับซึ่งราคาไข่ฟองละ 24,000 gem เลยก็แพงอยู่นะโอเคลองเปิดมาหนึ่งฟองดูซิว่า status จะเป็นยังไงบ้างและได้มาแล้วครับน้องหมาไม่บอกอะไรเลยเหรอมันคือระดับอะไรอะระดับ common นะ 40% แล้วก็ status ของน้องเป็นยังไงบ้าง คูณเงิน2บวก damage 180 น้อยมากเลยนะ <laughs> น้อยมากๆเลยนะมันน้อยเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแต่รู้สึกว่าเจ้า map นี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงเทพทรูก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะผมจะซื้อโบลี่อีกตัวหนึ่งดีไหม <laughs> ผมกลัวไปดินแดนถัดไปแล้วมันจะหักหลังผมยังไงก็ไม่รู้นะแต่ก็โอเคท่านผู้ชมฮะลองซื้อมาอีกหนึ่งตัวครับราคา900 Robux ก็ถือว่าแพงมากแต่ก็โอเคแหละมันคุ้มค่าเจ้าโบลี่เนี่ยผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็เลยซื้อ2ตัวแล้วก็เรียบร้อยครับ status เหมือนกันเดะและเดี๋ยวก่อนผมมีเงินหน่วย trillion แบบไวมากไวแบบไวสุดๆท่านผู้ชมและสามารถ one shot ตรงนี้ได้ไหมไม่สามารถที่จะ one shot เจ้าวันนี้ได้นะครับแต่ว่าผมสามารถที่จะไปดินแดนถัดไปได้ราคา 1,500,000 gem แล้วก็เรียบร้อยครับและเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีกล่องใหญ่เหรอเลือด4 billion กล่อง gem โบนัสครับก็คือถ้าเกิดตีกล่องนี้แตกจะได้ gem จำนวนเยอะมากแน่ๆแต่ว่าเลือดเยอะมากนะ4 billion เอาละไม่ตีดีกว่าฮะไปดินแดนถัดไปเลยดีไหมดินแดนลาวาราคา50ล้าน gem เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อนนะที่นี่มัน หน้าตาสิ่งของมันแปลกๆอะเนี่ย แล้วก็ดินแดนถัดไปฮะ ดินแดน space ครับ ต้องใช้ gem ปลดล็อก 500 ล้าน ผมลอง rebirth ดูได้ไหม rebirth เรียบร้อย แต่ว่าเพชรผมนั้นขึ้นมานิดเดียวเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมมีหน่วย QD สามารถที่จะซื้อรถถัง Fire Dragon ได้ มันต้องเป็นมังกรแน่ๆเลยอะเจ้ารถถังมังกรคันนี้นะครับ บวก damage 10,000 ว้าว เยอะมาก ลองซื้อดูครับ แล้วก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะ ผมยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะ ผมจะอัปเกรดแบบรัวๆแบบนี้แล้วก็โอเค อัปเกรดให้มันสุดไปเลยครับ จังหวะนี้ และตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ damage ของผมทั้งหมดนะครับ 11.8 ล้าน เอาง่ายว่า 12 ล้าน damage ท่านผู้ชมฮะ คือถึงแม้ว่ามันจะเยอะนะครับ แต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะ one shot กล่องของที่นี่ได้อยู่ดีนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมเซ็งมากเลย เอาล่ะ ผมจะลอง rebirth เพิ่มดีไหม ถ้าเกิดผม rebirth เพิ่มตรงนี้นะครับ ผมจะได้ในเรื่องของ gem เนี่ย3ล้าน8แสนทำไมมันได้น้อยจังเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันได้น้อยมากเลยนะ โอเค ผมจะลองกลับไปซื้อ rank ดูท่านผู้ชมฮะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่แบบเฟี้ยวๆหน่อยนะ คือถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย เจ้า map นี้นะครับ ถ้าเกิดเรา rebirth จำนวนน้อยๆเนี่ย เราจะได้เพชรเยอะใช่ไหมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไง เอาล่ะ เริ่มต้นมาเรา rebirth แบบน้อยๆท่านผู้ชมฮะ rebirth เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็โอเค ตอนนี้เราได้เพชรมาพอประมาณนะ เอาไว้แค่ปลดล็อกพอท่านผู้ชมฮะ ไม่ต้องให้เพชรเนี่ยถึงหลักล้าน ถ้าเกิดผมจำวิธีการเล่นเจ้า map แนวนี้ไม่ผิดนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ปลดล็อกดินแดนแบบรัวๆแบบนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ดินแดนนี้ฮะใต้น้ำน่าจะมาได้สุดแค่นี้ครับ โอเค แล้วก็มาฟาร์มที่นี่ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยมันใช้ได้ผลกับเจ้า map นี้หรือเปล่านะ
A few moments later.
และดูเหมือนว่าวิธีที่ผมคิดนะครับจะสามารถใช้งานกับเจ้า map นี้ได้จริง ๆ ด้วยท่านผู้ชมฮะวิธีที่ผมใช้ก็คือผมจะ rebirth ตั้งแต่ต้นเกมเลยเพื่อให้ได้เพชรนิดหน่อยนะครับในการที่จะปลดล็อกดินแดนต่างๆ จากนั้นเนี่ยก็มาดินแดนให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ด้วยเพชรที่มีนะครับซึ่งไม่ต้องถึง 1 ล้านเพชรก็ได้ และเราก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนมีเงิน ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณตีมกลมว่า5 trillion แล้วกันท่านผู้ชมฮะจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาเงิน5 trillion นะครับมา rebirth ซึ่งคุณจะเห็นข้อแตกต่างของการ rebirth แบบนี้นะครับก็คือ1 rebirth เนี่ยเขาต้องการเงินแค่ 380,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะได้เพชร 7.2 billion เรียกได้ว่ามันจะเป็น bug หรือว่าอะไรดีล่ะแต่ก็โอเคท่านผู้ชมฮะผมชอบนะวิธีแบบนี้ แล้วก็ rebirth เรียบร้อย ตอนนี้ผมมีเพชร 7.2 billion ท่านผู้ชม นั่นหมายความว่าผมสามารถที่จะปลดล็อกได้ทุกดินแดนอย่างแน่นอนท่านผู้ชมฮะแล้วก็ดินแดน space ครับราคา 500 ล้าน เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีจรวดอย่าบอกว่ามีให้ไปดินแดนถัดไป และโอ้ และเดี๋ยวนะแอนิเมะราคา1 billion คืออะไรอะดินแดนแอนิเมะเหรอ เดี๋ยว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 นี่คืออะไรเนี่ย เลือด 5 ล้านคูริลินโว้ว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 เดี๋ยวนะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอัปเดตล่าสุดของเจ้า map นี้นะครับ แล้วก็เป็นดินแดนสุดท้ายของเจ้า map นี้ด้วย โอเคท่านผู้ชมฮะโอเคเลยแบบนี้ ซึ่งตรงนี้มีให้สุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ ราคา 400 Robux แบบ Exclusive มา <laughs> ราคา 400 Robux แบบ Exclusive อย่างนั้นเหรอมาขอดูหน่อยซิว่ามันจะ Exclusive แค่ไหนนะครับ และออกมาเป็น โกคู God โอกาสออก 30%โอเค ซึ่งไม่ใช่ตัวกากสุดนะครับ status ของเจ้าโกคูนะครับ คูณ coin 40 แล้วก็บวก damage 39,000โบลี่โหดกว่า <laughs> เดี๋ยวนะ เรียบร้อยฮะ เสียเงินแล้วเดี๋ยวก่อนทำไมดินแดนนี้มันใช้ hoverboard ไม่ได้เนี่ย น่าจะ bug นะฮะ เอาละและตอนนี้ครับ damage ล่าสุดของผมนะฮะ อยู่ที่ 13 ล้าน6แสนก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะท่านผู้ชมฮะและจังหวะนี้ผมได้ในเรื่องของเงินค่อนข้างที่จะรัวมากๆ แต่ว่าผมก็ยังไม่สามารถที่จะซื้อรถถังคันสุดท้ายได้นะครับ เพราะว่ารถถังคันสุดท้ายเนี่ยราคาแพงมากเลย แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้เงินแบบเร็วๆหน่อยเนี่ยผมว่าผมอาจจะต้องซื้อ rank นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ซื้อ rank อะไรมาเลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะ สามารถที่จะ rebirth ได้อีกฮะแล้วก็จะได้ในเรื่องของเพชรเนี่ย15 billion แต่ว่าการคูณเงินเนี่ยเพิ่งจะ34 ล้าน ซึ่งมันยังสามารถที่จะไปได้อีกนะแต่ถ้าเกิดอยากจะเล่น map นี้ให้ถูกวิธีแบบไม่ speedrun แบบผมนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้อัปเกรด rank ไปด้วยจะดีกว่ามากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดอัปเกรด rank เนี่ยมันจะทำการคูณ damage ขึ้นค่อนข้างที่เยอะเลยนะต่อ1 rank แล้วก็โอเคผมซื้อ rank อันนี้แล้วกันนะ ราคา9 trillion coin เท่านั้นเอง คือราคา rank เนี่ยยังถูกมากๆสำหรับผมนะตอนนี้อยู่ แต่ว่าผมลืมซื้อ rank ไงมัวแต่ไปปลดล็อกดินแดน แต่ก็อย่างน้อยฮะในคลิปนี้ผมสามารถที่จะปลดล็อกดินแดนสุดท้ายได้แล้วนะครับก็ถือว่า mission ในคลิปนี้ได้สำเร็จลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเข้ามาเล่นเจ้า map นี้นะครับผมก็แนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องเทพทรูก็ได้นะ และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืม rebirth เพราะว่า rebirth แล้วจะได้เพชร ตอนแรกเนี่ยผมหาไปเลยนะว่าหาเพชรจากไหน สรุปว่าต้อง rebirth ครับถึงจะได้เพชร เพราะฉะนั้นครับใครที่อยากจะลองเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ท่านผู้ชม แล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.